ยี่สิบสอง ปีแห่งความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล ตลอดประวัติศาสตร์การศึกษาไทย สพฐ ได้มีเลขาธิการมาแล้วจำนวน สิบสอง ท่าน แต่ละท่านล้วนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยจากอดีตสู่ปัจจุบัน การขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาไทยได้รับแรงสนับสนุนอย่างเข้มแข็งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ และท่านเทวัญ ลิปตะพัลลภ ผู้มุ่งมั่นผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้การศึกษาขั้นพื้นฐานตอบโจทย์ประเทศชาติในอนาคต เพราะการศึกษาคือโอกาสสร้างชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จากความพยายามและความทุ่มเท สพฐ ได้ยกระดับมาตรฐานการเรียนการสอน เพิ่มโอกาสและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนไทยให้ก้าวไกลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยวิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข สพฐ ได้ริเริ่มโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์ ทักษะชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ความสำเร็จที่เรามีในวันนี้มาจากความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ภารโรง รวมถึงชุมชนและภาคีเครือข่ายต่างๆ สพฐ มุ่งมั่นที่จะนำงานวิจัยและนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในกระบวนการเรียนการสอน เพื่อสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นนักเรียนไทยที่ประสบความสำเร็จในระดับประเทศและนานาชาติ ซึ่งเป็นผลจากการสนับสนุนและพัฒนาที่สพฐ ได้มอบให้ ครูคือกลไกสำคัญในการสร้างสรรค์การศึกษา สพฐ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพสูงสุด สพฐ ได้มุ่งมั่นลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ครูได้ทุ่มเทเวลาให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่ ทั้งการปรับปรุงระบบประเมินวิทยาฐานะ ดี พี เอ การยกเลิกครูเวร การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู การคืนนักการภารโรงสู่โรงเรียน และการลดขั้นตอนการประเมินที่ไม่จำเป็นลงอย่างมาก พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตนักเรียนในทุกมิติ ทั้งการขยายโครงการอาหารกลางวัน สู่โรงเรียนขยายโอกาส สุขาดีมีความสุข ที่ปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนทั่วประเทศ ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน ผ่านนโยบาย Learn to Earn และโครงการพาน้องกลับมาเรียน Zero Drop Out ที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เรามุ่งพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมรับโลกอนาคต ด้วยการส่งเสริมความรู้ด้าน เอ ไอ และภาษาอังกฤษ ลดความเหลื่อมล้ำด้วยการติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยฟรี และยกระดับโรงเรียนคุณภาพให้เกิดขึ้นจริงใกล้บ้าน ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย ด้วยระบบดูแล สาม ปอ ที่ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปรามสิ่งไม่ปลอดภัย เพื่อให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยและวางใจสำหรับทุกคน ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ พัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน เป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข